ไม่ใส่นอกบ้านนี้เนาะ สวัสดีครับพี่น้องสุขูสุคน
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ช่องโลกของเผิ่งช่องบ่มีสาระดอก มีแต่เสียงพิณเสียงร้องเสียงล่ำให้พี่ให้น้องได้ฟัง มื้อนี้มาพ้อหมอนี่ อายุจักปีละนาง
อายุ ยี่สิบเก้า ปีค่ะ
หุ้ย หาตัวไปทุกทียิบเก้าแล้วบ่
ยี่สิบเก้าแล้วพ่อ
ป๊าดเคยเห็นเราตั้งแต่เราบ่ทันเกิดมันเด้พี่น้อง
<laughs> โอ้ยมาจางว่าเนี่ยไม่เห็นแต่ว่าได้เกิดวะนี่แหม่ วันอีหลาเป็นขี้เถ้าอยู่ติ
เพิ่นไปเฮ็ดงานมามาพ้อพอดีทายาทอสูรทายาทปทุมบันเทิงศิลป์พี่น้องทายาทศิลปินไปเฮ็ดงานมาบ่
จ้า
ไปทำงานที่ไหนมาหรือ
ไป ทำงานที่พัทยาจ้ะพ่อ
อ๋ออยู่พัทยา
จ้าอยู่พัทยา
อยุธยาเคยทำไหมอยุธยา
อุ้ยอยุธยาก็ขับรถผ่านเฉยๆค่ะ
อ๋อรถผ่านแล้วคอนหวันเคยไปไหมคอนหวัน
คอนวันก็ไปเมื่อวานเนี้ยค่ะ
อ๋อพี่ลูกพี่ลูกไปไหม
ผ่านค่ะขับรถผ่านค่ะ
อ๋อ อยากให้รำให้ฟังสันดอก
อุ้ย ไม่รู้ว่าหนูจะรำได้ไหมเพราะหนูอยู่ไทยเป็นจำนวนมากค่ะ
ไทยจำนวนมาก วันซ่อนไทยไทยจำนวนมาก ปนคุยพ่นกบข้ามทอกำปั้นนี่ คุยนัวหัวมวน สาวหล่อ
ค่ะ
สาวหล่อสุดหล่อสุดหล่อสุดหล่อแห่ง แต่ตอนนี้ก็มาปักหลักอยู่บ้านอ่างทอง
ค่ะกับกับมายามบ้านกับมายาม
ของมายามบ้านมายามคุณแม่ครับ
อีเม จ้ะ
คุณแม่หลอดเนาะครับเป็นครูแม่เป็นครูบาอาจารย์อีกท่านหนึ่งที่ผมเคยสัมผัสเคยอยู่เคยกินข้าวร่วมผ้าเคยกินปลา นำกันเคยไปร่วมงานกันกับคุณแม่หลอด อาจารย์หลอด สมัยเพิ่นก็ เปิดอู่ เลี้ยงหลาน
<laughs> โอ้ว่ามันสมรสที่บ่ได้แท้เลี้ยงหลาน
เลี้ยงหลาน
โอ้
เอ้า
ย
สิถามเสื่อน อีหลาชื่อหยังก็เท่า เอิ้นทั้งสองอย่างเอาเนาะ บักลาชื่อหยังก่อนนางเอาสิสิ
จ้ะ ซื้อน้องจ้ะ
ชื่อน้อง
ซื้อเล่นซื้อน้องเป็นน้องสุดท้องหมู่เป็นลูกหลง ห่างจากพี่ชายสิบปี ใหญ่ใหญ่ก็ได้ตั้งชื่อให้ซื้อน้อง
โอ้ชื่อน้อง
อีพอปัดมักนายนาชีวนันท์
โอ้นางเอก
ก็เลยได้ซื้อนายนาชัยโยแสง
เตียจังสี่ผู้เฒ่าเฮาสมัยก่อนมักผู้ใดสิเอาผู้นั้นเด้
จ้ะ
โอ้เดี๋ยวมันพ่อมักอันรอตอกนี่วะ บัดนี้การทำมาหากินเฮาซุมื้ออยู่สายบันเทิงบ่เนาะ
ค่ะเหตุงานในผับ
โอ
ใหญ่ในพัทยาผับหมอลำ
้ อ๋อโอ
ใหญ่ใน้พัทยาแห่งหนึ่ง
โอ
ค่ะในพัทยา
้ แต่จะอยู่ในในวงการผับในวงการบาร์
ค่ะในวงการผับ
แต่ว่าหมอลำนี่เคยไปบ่
เคยจ้ะเคย
เอาหมอเคยไปอยู่บ่
เคยล่ำเป็น นางเอก
นางเอกหรือพระเอก
เป็นนางเอกพ่อ
เอามันบ่ฝืนความรู้สึกอีกของดิ
มันก็ฝืนอยู่ล่ะฮะลางเที่ยเวลาสิขึ้นร้องก็เอื้อยก็ไปกอดเอิก
เออเออ
เออข้างเวทีไล่เด้อมึงอย่ายกเด้อไล่อย่ายกเออ
โอ้เขาบ่ให้ยกไหล่เขาบ่ให้กึ่ง
โอ้ยก็แนวพอไส้เนาะ
เออแม่นแม่นแม่นเขาเข้าใจความรู้สึกได้นี่เข้าใจความรู้สึกได้ว่ามันฝืน
<laughs>
มันฝืนความรู้สึกเขาอัน
มันฝืนมันฝืนบ่มันก็ฝืนอยู่พ่อแต่ใจเรารักไหมใจเราก็รัก
ฝืน
รักตรงนี้มันก็คือจังว่าล่ะลูกไม้มันก็หล่นบ่ไกลต้น
อืม แม่นแม่น
อีพ่อพาแปลงพาสร้างแต่กี้ก็บ่เอาดอกใจบ่เอาความว่าหยังอยากได้เมีย
อืม เออนั่นนั่นนั่น
อืมมักผู้หญิง
คือคือมัน
บ่ได้มักผู้ชายจังซี้นะ
แม่นมันเป็นจังซี่ครับมันคือเพิ่นเพิ่นให้คาบผู้หญิงมาแต่ว่าให้หัวใจผู้ชายมา หัวใจเลยแข็งแกร่ง <laughs> แต่จักคนละเมียมีจักคนน่ะ
ไว้ <laughs>
<laughs> บ่อยากเว้าบ่อยากเว้าบ่เว้าดอกบ่เว้าดอกเข้าใจเข้าใจว่างาน
ตอนนี้โสดค่ะ
<laughs> ตอนนี้โสด
ค่ะตอนนี้โสด
โปรดโปรดให้อภัย
โอนให้อภัย เมื่อก่อนนี่ก็โอ้ยใหญ่จับเฮ็ดผมเฮ็ดเผ้าใส่มงกงมงกุฎสุดงามๆ
เออ บัดนี้ให้ใส่ยกทรงอีกบัด
แม่นบัดนี้ผิดตับคัก
คากบ่บัดนี้ติ ลำเป็นนางเอกลำเป็นนางเอก
แท้ๆลำเป็นนางเอกอีกต่างหาก
อืม
บัดทีนี้ก็ ใจบ่เอาดอกเครียดให้งักๆบ่อยากใส่บ่อยากลำอีพ่อก็เลยมาเว้านำ
อืม อืม
อีพ่อมาเว้าว่า ลำให้พ่อซะก็คือจัง แบบว่าใส่
ใส่ชุดเป็นผู้หญิงโอ้
เท้าเงาะ เป็นเท้าเงาะ
เออ
เออล้างหน้ามาก็เปลี่ยนคราบเจ้าของ ขึ้นเวทีก็เป็นรูปงาม
โอ้
ลงจากเวทีมามึงสิเอาเมียจักสิบคนกูก็บ่ได้ว่าดอกอีพ่อว่า
โอ้ ถ้าว่านี่เล่นเล่นเป็นพระเอกเลยบ่ นี่เป็นเรื่องเป็นนางเอกเป็นรจนา
บ่จ้ะอันนี้คือเปรียบเปรยว่า
เขาเปรียบเปรย
จ้าเปรียบเปรยว่าลำให้พ่อแหน่
อืม
อืมก็คือจังเฮาสวมบทบาทนี่ล่ะเป็นท้าวเงาะนี่ล่ะลงมามึงสิมักผู้หญิงมึงสิได้เมียจักสิบคนก็
เอาเงาะอืม อืม
ก็อย่า
อืม
ลำให้พ่อแหน่เฮ็ดให้กูซะ
โอ้สิแต่งเพลงให้ดอกจักเพลงอยู่
อืม เอาจักเพลงหน่อยเด้อพ่อ
ทอมระทม
อุ้ย
มาฝืนแห้งแต่เนาะกูลำนางเอกนี่บ่ติ <laughs> บัดนี้บัดนี้ซุมื้อนี้เฮาลำได้บ่ลำลำเป็นผู้หญิงลำหยัง
<laughs> ก็ ลำได้อยู่จ้ะก็บ่บ่ทันลืมบ่บ่ลืมปานใด
อืม โอ้บ่ลืม อยากให้พี่น้องฟังเบิ่งครับอันเคยเห็นแต่ บอกง่ายขออนุญาตเอ่ยเนาะขออนุญาตเปรียบเทียบ เคยเห็นแต่กระเทยเนาะ คนลำเป็นพระเอกแต่ว่าใจมันเป็นผู้หญิงนี่
จ้ะ จ้ะ
มันก็สิฝืนคือกันนี่แหละกับอีหล่า สิฝืนคือกันโอ้ยอย่าที่จริงเพิ่นอยากเป็นนางเอกคนนี้เออแต่ว่าให้เป็นพระเอกแหม มันมันก็เลยฝืน ซุมื้อมันก็มีหลายอยู่ลักษณะ
มีหลายพอซุมื้อนี้มันก็เปิดโลกกว้างแล้วก็คือ
แม่น แม่น
แอล จี บี ที ทุกคนเท่าเทียม
ครับ เฮาเท่าเทียมกันสิทธิเสรีภาพ
ค่ะ
เขาจะเป็นอะไรเรื่องของเขาแต่เขาทำความดีเขาไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้สังคม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งสังคมนั้นก็อยู่จังหวัดหนองคาย
อุ๊ย
<laughs> คันเฮาสิรับผิดชอบสังคมบ่ยากจังเฮ็ดฝากทาบอฝากศรีเชียงใหม่นั่นล่ะสังคม
โอ้ยอันนั้นมันอำเภอ
อำเภอบ่เออเออเออลองมึงนะลูกเนาะลองมึง
จ้า เอา
ล่ำล่ำเพิ่ม
อีหล่าสิพยายาม
เป็นเป็นคลิปแรกพี่น้อง ที่ผู้หญิงหัวใจแกร่งหัวใจเป็นผู้ชายสิล่ำเป็นผู้หญิงโอ้งงเลยบัดนี้งงวางได้เอาเว้าเว้าให้แน่เว้าให้แน่เอาสมมติว่าเป็นเทื่อแรกคัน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 เจ้าเอิ้นว่าท่อมนี้เฮามีความรู้สึกว่า
ไม่
กับกับคำนั้น
ไม่ไม่ไม่โกรธค่ะ
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวคือเราเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อ
ใจเรารักแบบนี้
ใช่
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นอย่างแต่เป็นอย่างเออแต่กี้ลำนางเอกอยู่ลำได้อยู่เป็นอย่างคือบ่ลำโตบ่นู่นนี่นั่นก็เพราะเรา
อืม ใจใจมันไม่ไป
ไปอยู่พ่อไปใจเราไปแต่ว่าบางครั้งอ่ะมันไม่ใช่แนว
นึกว่า บ่ อืม
มากกว่าว่าแบบเออที่จะไปแต่งตัวคู่มือบางทีก็เมื่อยไปนำหมอลำบางครั้งใจหนูก็บ่เอานั่งรถนั่งหน้า
แม่แม่ มันเมื่อยกับการเดินทาง
มันเมื่อยจ้ะนอนกลางดินกินกลางทรายแน่มันก็เมื่อย
เฮากับผู้ชายทั้งแทงเนาะ
จ้ะวันนี้ก็เลยได้ไปร้องเพลงอยู่ผับนี่ล่ะเออมันใช่
อืมใช่
มันตอบโจทย์
เออ
เสื้อผ้าเราก็แต่ง
แต่ง
แมนๆหล่อๆเหมือนเรา
ได้อืมบัน
เราขายจุดของเราจุดที่เรามีจุดที่เราทำจุดที่เรายืน
บัน อืมสุดยอดบ่ต้องบ่ต้องไปคำนึงถึงอันคำเว้าของคนอื่นเพราะว่าชีวิตของเราเราเกิดมาเราเกิดมาเราไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใคร
ใช่ค่ะ ค่ะ
สร้างแต่ความม่วนซื่นให้พี่ให้น้องสุดยอดนี่ครับทอมระทม
แม่นค่ะ
<laughs> เพลงเพลงว่าสิแต่งไงลองนะลูกเนาะเป็นเกียรติเป็นเกียรติครับพี่น้องครับ
จ้ะ อ่ะขออนุญาตเปลี่ยนท่า
มันมันอย่าบอกว่านางพระเพียรหน้าเอาอีหลี
มันจังสิมีเสียงโยพระก่อนวนอ่างหันมาส่องมองทางศรัทธาจางบ่มางมองคนละแก้วคาสาธุชนสุขมลบลหลวงพระคุณกวงเป็นห่วงแป้กราบวิ่งบนละไปทั่วแคว้นเคยลึงแก่เนื้อสนีผูกสัมพันธ์ฉันมีดคิดว่าลืมพระคุณใดแรงเชื่อใจสมัยพุลศรัทธาเคยเกื้อกูลดาราบ่สูญเสียย่องยกย่อเต็มเปี่ยมเสมอเคียมเลี่ยมกลางพลังอยู่เป็นคู่เค สนทนาออกทาเยี่ยมคงโอบเยี่ยมพิมพ์ชาเลา ต่างเป็นเงาบรรเทาแสงให้ส่องแยงเป็นแรงช่วย ผลน้ำน้อยเรื่องราแฟนแฟนเก่าของลูกหลานทวิลจ้า ทวา เส พี่น้องเอ๋ย รวยเงินแสนเงินมา นาขอยืนทารับใส่ ขอเพียงใด ใส่ขาแน่ พี่น้องเอ๋ย
อ่าสุดยอดขนาดขนาดนอนบ่อิ่มเลยนี่นอนบ่อิ่มคนเมื่อย
พอเวลาว่าท่านพ่อมายามอีแม่แล้วมัน
โอ้
เฮาทำงานกลางคืนนอนกลางวันอย่างเงี้ย
ใช่เฮาเคยเฮาเคยนอนกลางเว้นพอพอเคยเคยสัมผัสตรงนี้อยู่เป็นดนตรีแต่ก่อนอยู่อยู่อยู่นำคาเฟ่
จ้า
นอนยามเว้นนี่นอนเอาเอาเป็นเอาตายเลยกลางคืนนี่อดนอนเอาเป็นเอาตาย
กลางคืนนี่ว่ามันไหวนกเข้าไปแล้วจ้าซื้อหมดก่อน
ซื่นหมอกกอก กลางคืนเป็นอีเห็นกลางเว้นเป็นนกเขา <laughs> เห็นมองอันเขาลิ้นบ่อยากไกลพุ่นนะ <laughs> งานนี้พอเข้าใจเพราะว่ามันมันมันพักผ่อนยามเว้น
จ้า
ไปเฮ็ดงานก็ขอให้โชคดีอยู่ดีมีแฮง
ขอบคุณค่ะสาธุได้พ่อนะมีพ่อล่ะ
นะให้โชคโชคมั่นหมาน ครับ
ขอบคุณที่มีโอกาส ได้มา
ครับ
นั่งขางอีพ่อเผิ่ง
<laughs>
ประถมบันเทิงศิลป์หนึ่งครั้งอีหลาก็ดีใจแล้วแต่ว่าอีหลาก็เห็นแต่น้อยก็บ่ได้พ่อจ้าเตือพ่อแต่
ว่า
หน้าเวทีพ่อแต่ใน YouTube
อืม YouTube อีหล่าก็มีแม่นบ่ช่อง YouTube ช่องอันน้องน้องอิหยังก่อนล่ะ
มีอยู่จ้ะ ช่องนายนาค่ะนายนาชัยโยแสง
แล้วก็ TikTok ก็น้องใน
TikTok อะ เอ้ยช่องยุช่อง YouTube นี่เป็นน้องนายนา
YouTube นี่น้องน้องยายนาใน
นายนา
ในนา
ค่ะ
ในในในนา น้องนายนาชัยโยแสงครับ
ค่ะ ช่อง
TikTok
TikTok นี่ นายนาชัยโยแสง
อ๋อพี่น้องซอยสนับสนุนศิลปินอีสานบ้านเฮาทายาททายาทปทุมศิลป์พี่น้องครับขอบคุณให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขกายสบายใจร่ำรวยสุขุสุขคนกราบขอบพระคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งอย่าลืมกดไลค์
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ